สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ AAS Harley Davidson of Bangkok ครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาร่วมแสดงความยินดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่พี่บอยครับ เห็นเขาบอกว่ามีลูกค้าพี่บอยเนี่ยซื้อรถ Harley หนึ่งคัน ได้รับฟรีอีกหนึ่งคัน
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่มาแล้ว สวัสดีครับ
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 ชื่อตีนะครับ โอ้พูดอะไรไม่ออก <laughs> ยังงงๆอยู่ คือรู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าจะได้นะ แล้วก็เคยเห็นการรับรางวัลมา เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเราอ่ะ คือเรางงมากแล้วได้มานี่ยังไม่รู้จะไปทำอะไร
ก็คือพี่ตีจองในงาน Motor Expo ไป
ใช่ครับใช่
พี่ตีจองรถรุ่นอะไรไปครับพี่
เป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ วี อาร์คัน
พี่ตีได้รับรถหรือยังครับ เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วขี่แล้ว
ขี่แล้วขี่แล้ว
feeling การขับขี่เป็นไงบ้างครับพี่
อ่าสนุกมันมาก
ชอบไหมพี่ชอบ
มันมากมันมากชอบชอบชอบ
แล้วเดี๋ยววันนี้นี่จะมีไปไปอีกหนึ่งคันแล้วนะ
เดี๋ยวต้องเอาไปเอาไปให้แฟนคลับแล้วล่ะ
เอาให้แฟนคลับนะ
ออกทริปคู่กันเลย
ขี่คู่กันเลย แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปรับรถขอบคุณพี่ตีมากครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับเจอกันครับ